สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับบันยันทรี กระบี่นะครับที่ ห้อง เอช ห้า เออจำห้องไม่ได้ เอช ห้า ครับ เข้ามาดูภายในห้องครับนะประตูก็เข้ามาก็บอกพิเกตพญานาคก็ดีไซน์เป็นรูปพญานาคอยู่แล้วครับของที่นี่นะอ่าแต่เข้ามาข้างในกันเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นมองวิวเนี่ยจะเป็น sea view เลยนะครับก็คือวิวท้องทะเลเลยนะครับเข้ามาแล้วปุ๊บซ้ายขวาทางขวาก่อนแล้วกันทางขวาเป็นห้องนะครับมีมินิบาร์นะครับอาจจะมีอะไรบ้าง มีเครื่องทำกาแฟมีกาน้ำร้อนนี่นี่ขนมเราเองมีเขามีน้ำมาให้เยอะแยะเลยแหละครับตู้เย็นนะครับแล้วก็พวก ถ้วยชามต่างๆนะครับแล้วก็เป็นห้องแต่งตัวหลักนะครับมีโต๊ะแต่งหน้านะครับก็มีชุดแต่งหน้านี้มี ชุดคลุมอะไรต่างๆปกติละนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับอ่าอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดู ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็น ห้องน้ำอ่ะมาดูกันนะครับ เพราะหลายคนมาเนี่ยจุดห้องน้ำจะเป็นไคลแม็กซ์ของใครๆหลายๆคนเลยนะครับอ่ะมาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นเข้ามา อ่างก่อนเลยนะครับอ่างน้ำแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ ทางออกทางเข้าสระว่ายน้ำได้เลยเราไม่ต้องไป อ้อมไปข้างหน้าล่ะนะก็มีอ่างน้ำนี้นะครับมี อ่างล้างหน้านะครับไว้แต่งหน้านะครับของคุณผู้หญิงนะก็มีกระจกต่างๆก็เลือกได้เลยซ้ายขวาห้องนี้คืออะไรเอ่ย ห้องนี้เปิดเข้ามาปุ๊บ เป็นห้องชักโครกครับอ่าไว้ถ่ายหนักถ่ายเบาแล้วได้มีวิวต้นไม้อะไรให้ด้วยนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น อุ้ยฝั่งนี้ครับ shower นะครับ shower ที่นี่เนี่ยโอ้โหแบบมีหลายระดับมากเลยคุณจะเอาแบบ shower ลงมาตรงๆหนักๆนะใครชอบเบาๆก็ได้นะครับที่วาง น้ำยาอาบน้ำสระผมแชมพูมีหมดเลยแล้วก็เป็นวิวที่อาบไปมีวิวต้นไม้ด้วยครับเนาะเดี๋ยวไปดูห้องนอนกัน ผ้าเช็ดตัวนะครับตามไว้ให้ละ ส่วนห้องนอน นะครับจะอยู่ตรงกลางของห้องพอดีเลยนะครับนะก็สามารถเลื่อนเปิดปิดได้นะครับนี่ถ้าปิดมาปุ๊บ ใจนะครับเล่นทำไม <laughs> อ่ะมาดูนะครับห้องนอนเนี่ยข้างๆก็จะเป็น สระว่ายน้ำนะครับชอบที่เมื่อกี้น้องเขาแนะนำมากระตุกใช้วิธีกระตุก กระตุกไม่ได้มีรีโมทนะครับกระปุกฝั่งไหนจำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> นะอ่ะแล้วไปดูนะครับต่อจากห้องนอนก็เตียงก็ น่านอนนะครับเตียงนุ่มพอสมควรใหญ่พอสมควรนะ ส่วนถัดจากห้องนอนมาข้างหน้านี้จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ มีเด็กมากินอยู่แล้วหิวไม่ไหวครับมาถึงหิวนะครับอ่ามีโทรทัศน์มีโซฟาหรือว่ามีเตียงนอนตรงนี้ตรงนี้ก็ยังนอนได้อีกนะครับเดี๋ยวตรงนี้ให้น้องอินนอนกับอิงฟ้า ได้ข้างหน้าได้เลยใช่ไหม ต่อจากห้องเนี่ยห้องก็มีพัดลมสวยนะบรรยากาศเอ่อฝ้าก็โล่งสวยดีนะครับโทรทัศน์ต่างๆอ่าเดี๋ยวไปข้างนอกกัน ประตูนี้เขาบอกว่าถ้าเปิดตั้งไว้สามนาทีแอร์จะตัดนะครับเป็นการประหยัดพลังงานเนอะอาจจะออกแล้วค่อยปิดนะครับอ่ะ ข้างนอก สระว่ายน้ำมีอ่างเล็กนะครับจากุซี่ไว้แช่ตัวนี้ได้เลยกดปุ่มปั๊บ มันก็ระบบน้ำวนอยู่แล้วได้เลยนะ แล้วก็สระว่ายน้ำนะครับจะไปข้างหน้าก็ได้ นะ ดูข้างหน้ากัน ด้านหน้า มองมาทางนี้หน่อย เดินไปข้างหน้าปุ๊บตามทางเลย เครื่องเยอะมากครับเครื่องเยอะมากจริง ก็ ชมวิวพักผ่อน ตรงนี้ได้ นั่งอ่านหนังสือ ดูวิวทะเลได้หมดเลย นะครับ หรือจะไปชอบตรงนี้ชอบตรงนี้อีกที่นึงแนะนำ แต่ผมก็ยังไม่เล่นเหมือนกันเลยนะที่ทางที่จะไปสู่หาดเนี่ยมันจะมี เขาเรียกลำธารไหลผ่านหน้าห้องนะครับ ทางที่รีสอร์ทก็ จัดการแก้ปัญหาไม่ต้องเดินอ้อมทำแพให้ ตามมาตามมา
ใบเตย
เออใบเตย
หอมมาก
เนี่ยเดินผ่านเมื่อกี้รู้สึกหอมจริงก็จะหันกลับไปพูดพอดีเลย
หอมมาก
นะครับ เนาะ ถ้าเราจะไปตรงนี้ก็นี่อยู่ฝั่งนี้พอดีเลยเนาะ
ๆลองดูไหม
ค่อยเล่นดีกว่าเปียกแน่ถ้าเล่น เดี๋ยวค่อยตามมาดูค่อยเล่นให้ดูอีกทีนึง
ทำไม โอเค
นะครับเพราะน่าจะมีเปียกแน่นอนครับถ้าจะเล่นเนี่ยฝั่งนี้เดี๋ยว ค่อยตอน แดดร่มลมตกเราจะลงเล่นอีกทีหนึ่งนะนะครับ ไปฝั่งนู้นครับคุณดูเลยบรรยากาศของท้องทะเลที่หาดทับแขกตรงนี้นะครับมีหมู่เกาะต่างๆข้างหน้าเราตรงนี้จะเป็นหมู่เกาะห้องนะครับตรงนี้นะครับท้องทะเลสวยมาก คุณลองมาพักดู ผมมองกลับมาด้านนี้นะครับจะเป็นห้องพักเราเองถ้ามองจากมุมนี้โอ้โหแบบ สบายไหมล่ะ นะครับสวยมากเลย หรือจะนั่งเล่น ชมพระอาทิตย์ตก ตรงนี้ก็ยังได้ ไป เดี๋ยวไปพักผ่อนกันก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีครับ